สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคนสวัสดีนะคะ ก็มาเจอกับติ๊กเหมือนเดิมนะคะ ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาเข้าป่า <laughs> มาดูกันนะคะว่า เอ่อ ต้นกระเทียมป่านะคะ ออกยัง มาเดินป่าชมกับติ๊กกันค่ะ แล้วก็หาดู ต้นกระเทียมป่านะคะ ไปกันเลยค่ะ นี่ก็เป็นปลายเดือนกุมภาพันธ์แล้วนะคะ เรามา เดินออกกำลังกายนะคะ <laughs> ในสวนหย่อมในป่านะคะ แล้วก็หาดูนะคะ ว่ามี กระเทียมป่าออกยังนะคะ มาชมกับติ๊กกันนะคะ โอ้ยนกเต็มเลยค่ะ <laughs> อากาศวันนี้ดีหน่อยนะคะ อยู่ที่ห้าองศาค่ะ Denmark เป็นป่า ป่าในเมืองนะคะ ป่าในเมืองเล็กๆ เมืองนาสโกนะคะ เรามาเดินป่านะคะ หาดูกระเทียมป่า <laughs> เดินป่าหาดูกระเทียมป่ากันค่ะ ที่จำไม่ได้ว่า <laughs> ปีที่แล้ว เขาอยู่ช่วงไหน แถวนี้นะคะ จะมีหนึ่งที่ <laughs> ชมบรรยากาศต้นไม้นะคะ ที่ไม่มีที่ไม่มีใบไม้เลยนะคะ <laughs> ใบไม้อยู่กับพื้นนะคะ ลมแรง ลมแรง เรามาเดิน หากระเทียมป่ากันนะคะ เดินออกกำลังกายไปด้วยกันนะคะ อุ้ยท่อนไม้ <laughs> ถ้าเป็นบ้านเรานี่ อื้อหือ <laughs> ได้ฟืนเลยค่ะ <laughs> นี่นะคะ น่าจะเป็นแถวนี้นะคะ พี่ติ๊กมา เก็บปีที่แล้วนะคะ ถ้าจำไม่ผิด ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ตรงนี้ยังไม่มีเลยนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ยังไม่ขึ้นเลยค่ะ ต้นกระเทียมยังไม่ขึ้นเลยค่ะ เราไปกันต่ออีกหนึ่งที่นะคะ ไปหาดูกัน ว่าจะมีหรือเปล่านะคะ ไปกันค่ะ นี่แหละค่ะ ตอนนี้ <laughs> ความงามนะคะ บ่งบอกถึงฤดูใบไม้ผลินะคะ กำลังจะมาถึงแล้วนะคะ นี่แหละค่ะ ความงามของดอกหญ้านะคะ เราไปดูต้นกระเทียมป่ากันค่ะเพื่อนๆว่าออกหรือยัง ไปดูกันค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เริ่มออกแล้วค่ะ ต้นกระเทียมป่าเริ่มแล้วนะคะ แต่ยังเล็กอยู่นะคะ กำลังผัดแซ่บนะคะ ถ้าเก็บตอนนี้ แต่ติ๊กรอให้อีกสักหนึ่งอาทิตย์ก่อนนะคะ นี่แหละค่ะ กระเทียมป่า Denmark นะคะ เริ่มออกแล้วค่ะ นี่ค่ะ ต้นกระเทียมป่า Denmark เริ่มออกเยอะเลยค่ะ ตอนนี้ แต่ยังไม่โตนะคะ แต่เริ่มออกนะคะ นี่แหละค่ะ สวยงามค่ะ ลองลองมาดูกันนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราลองมา ดูกันนะคะว่า ต้นเขาจะใหญ่ขนาดไหนนะคะ นี่ค่ะกำลังเล็กๆอยู่นะคะ กำลังเล็กๆอยู่เลยค่ะ ต้นกระเทียมป่า นี่ค่ะ สวยงามค่ะ ออกให้แล้วนะคะ ตอนนี้ กระเทียมป่าของเรานะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะ ดูสิคะ ต้นยังเล็กมากเลยค่ะ โอ้นี่นะคะ ติ๊กรอให้สัก หนึ่งอาทิตย์ก่อนนะคะ ตอนนี้ยังเล็กอยู่เลยค่ะ นี่ค่ะ อืม ดูต้นนี้กัน นี่นะคะ เริ่มแล้วนะคะ นี่ โอ้ยผัดน้ำมันหอย กำลังแซ่บค่ะแต่ อีกสักหนึ่งอาทิตย์ก่อนนะคะ นี่แหละค่ะ ออกแล้วออกแล้วกระเทียมป่า Denmark ออกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรารออีกสักหนึ่งอาทิตย์นะคะ หรือสามสี่วัน มาตัดกันค่ะเพื่อนๆ อือหือกลิ่นกระเทียมหึงเลย <laughs> กลิ่นกระเทียมหึงเลยค่ะ นี่แหละค่ะก็เป็นกระเทียมป่า Denmark นะคะเริ่มออกแล้ว นี่นะคะ เริ่มออกแล้วนะคะ กำลัง โตเลยค่ะ นี่นะคะ กำลังโตกำลังงามเลยค่ะ อืม นี่แหละค่ะ กระเทียมป่านะคะ กระเทียมป่า Denmark ออกเยอะแยะแล้วค่ะตอนนี้ แต่รออีกสักหน่อยนะคะ รออีกสักหน่อยนะคะ ที่จะพามา เก็บนะคะ ให้เขาโต กว่านี้อีกสักหน่อยนะคะ นี่แหละค่ะ โอ้ยตรงนั้นเต็มเลย <laughs> ขาวๆ โอ้ย สะออนพี่น้อง โอ้ยสะออนสะออนสะออน สะออนสะออน มองไปทางไหนก็มีแต่ กระเทียมป่าเลยจ้ะ อือหือ นี่แหละค่ะ ออกแล้วออกแล้ว ออกแล้วพี่น้อง นี่ นี่แหละค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ